เกศทิพย์บันเทิง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันกับรายการเกศทิพย์บันเทิงปีสอง อี พี ที่ แปดสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับช่วงแรกกันเลยนะครับ กับช่วงบันเทิงดราม่าออนเรดิโอครับ
ช่วง บันเทิงดราม่า on Radio
อยู่ในช่วงบันเทิงดราม่า on Radio นะครับ ติดตามรับฟังบทสรุปของละครวิทยุเรื่องหนีรักสุดขอบฟ้ากันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ววีรชาติเชอรี่เขาจะลงเอยกันยังไงนะครับ แล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกหรือไม่นะครับ ต้องไปร่วมติดตามได้นะครับ กับหนีรักสุดขอบฟ้าจากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของธิดาพันธ์พงศ์วรธิตสกุลนะครับ ติดตามรับฟังได้นะครับ ทางคลื่นวิทยุสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวนะครับ รับฟังตอนอวสานได้ในวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับตัวอย่างของสัปดาห์ที่จะถึงนี้กันเลยดีกว่าครับ
เธอพูดกับพี่ตรงๆเลยนะกีกี้ ว่าเธอคิดยังไงกับเป้เขา
เออ กิกี้
ถ้าไม่ชอบเขาแบบนั้น ก็รีบบอกเขาไปเลย เป้จะได้ไม่คิดอะไรให้มากไปกว่านี้ เพราะว่าเท่าที่เขาพูดกับพี่เนี่ย เขาจริงจังกับเรื่องนี้มากเลยนะ ถึงขนาดที่ว่า เขาจะออกจากวงการนี้
อะไรนะคะ พี่เป้จะออกจากวงการ
ใช่ เป้เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียใจที่การมีครอบครัวในครั้งแรก มันต้องล่มสลาย เพราะการเป็นนักแสดงคิวทองของเขา หากเขาจะมีครอบครัวใหม่ เขาก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัวมากกว่านี้ เขาก็เลยจะออกจากวงการ
แล้วจะไปทำอะไรล่ะคะ
เรื่องนั้นน่ะ เธอคงต้องไปถามเขาเอง
พี่เชอรี่
กีกี้ ลองถามใจตัวเองให้ดีก่อนนะ เอาให้แน่ใจไปเลย แล้วค่อยตอบพี่ก็ได้
หนีรักสุดขอบฟ้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม และรีรันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตีสามถึงตีสี่ ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
มากันที่ข่าวนี้นะครับ เตรียมพบกับละครวิทยุเรื่องวังมรกตนะครับ เป็นละครวิทยุแนวลึกลับนะครับ เรื่องราวของความลึกลับในป่าใหญ่นะครับ กับการถูกลักพาตัวไปบูชายัญของเธอนะครับ กับพญานกสุดชั่วร้ายต้องไปติดตามกันนะครับ กับละครวิทยุเรื่องวังมรกตนะครับ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของณรงค์นาวินณเมืองกรุงนะครับ ติดตามรับฟังได้ทางคลื่นวิทยุสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ รับฟังได้ตั้งแต่เวลา สองทุ่มถึงสามทุ่ม และเวลารีรัน จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาตีสามถึงตีสี่นะครับ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับ หลังจากละครวิทยุเรื่องหนีรักสุดขอบฟ้าอวสานลงก็มาฟังกันต่อเลยนะครับ กับละครวิทยุเรื่องวังมรกตครับ และมากันที่ข่าวนี้นะครับ พลาดไม่ได้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษในงาน เมฟ อีบุ๊กแฟร์ สัปดาห์หนังสือที่บ้านตุลา หกสาม นะครับ ก็จะมีละครวิทยุจากคณะเกศทิพย์นะครับ ลดราคาพิเศษนะครับ จาก สามร้อย บาท ลดเหลือ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ภายในงานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับ โดยเรื่องที่เรานำมาลดราคาก็จะมีเรื่องเรือพ่วงอลเวง แม่นาคพระโขนง ไฟโชนแสง เพลิงมายา สุดทางรัก รักนิรันดร์ฉันกับเธอนะครับ ทั้งหมด หก เรื่องด้วยกันนะครับ ในงาน เมฟ อีบุ๊กแฟร์ สัปดาห์หนังสือที่บ้านตุลา หกสาม นะครับ ซึ่งภายในงานนี้ก็จะมีหนังสือมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังสือนะครับ Audio Book ก็จะมีการลดราคานะครับ ในงานนี้นะครับ จากนักเขียนนักประพันธ์ชื่อดังหลายๆท่านเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนได้นะครับ กับหนังสือในแอปพลิเคชัน เมฟ นะครับ และฝากติดตามรับฟังละครวิทยุเรื่องทำไมต้องฆ่านะครับ ติดตามรับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงทางคลื่นวิทยุ วพท เอ เอ็ม เจ็ดเก้าสอง นะครับ เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ หก ตุลาคมนี้ และอีกเรื่องนึงนะครับ ติดตามรับฟังละครวิทยุเรื่อง โลกนี้ฉันมีสิทธิ์นะครับ รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สามโมงถึง สามโมงครึ่ง ทางคลื่นวิทยุ วปท เอ เอ็ม เจ็ดเก้าสอง เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้นะครับ ฝากติดตามรับฟังละครวิทยุเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองนะครับ สามารถรับฟังได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้าโมงถึง หกโมงทางคลื่นวิทยุ วปท เอ เอ็ม เจ็ดเก้าสอง และในช่วงเวลาละครเด็ดคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มนะครับ ติดตามรับฟังละครวิทยุเรื่องมิติรักนะครับ ทางคลื่นวิทยุ วปท เอ เอ็ม เจ็ดเก้าสอง ที่คลื่นขสทบ เอ เอ็ม หนึ่งส สองหกเก้า ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงสามสิบห้าถึงบ่ายโมงห้าสิบห้านะครับ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์รับฟังละครวิทยุเรื่องเรือพ่วงอลเวง และที่คลื่นเสียงสามยอด เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น สามชั่วโมงนะครับ รับฟังละครวิทยุเรื่องแม่ย่านาง ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงถึงห้าโมงเย็นเช่นเดียวกันนะครับ รับฟังละครวิทยุเรื่องคลื่นชีวิตนะครับ ที่ต่างจังหวัดรับฟังได้ที่คลื่นร่วมคิดสร้างสรรค์สารพันข่าวสาร บริการชุมชนสถานีวิทยุ แพตตี้เรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง สามารถรับฟังผ่านวิทยุออนไลน์ได้นะครับ อีกหนึ่งสถานีที่สามารถรับฟังผ่านวิทยุออนไลน์ได้นั่นก็คือ สถานีวิทยุ เอ็น เค พี Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ จังหวัดนครพนมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมง และเวลารีรัน ทุ่มครึ่งถึง สองทุ่ม คุณผู้ฟังสามารถรับฟังผ่านวิทยุออนไลน์ได้นะครับ และฝากช่วยกันอุดหนุนนะครับ Audio Book ของพี่ออฟชัชลิตนะครับ จากแอปพลิเคชัน เมฟ นะครับ ตอนนี้พี่ออฟก็ให้เสียงบรรยายนะครับ นวนิยายนะครับ ทั้งหมดตอนนี้มี สี่ เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกสืบรักทะเลใจ เรื่องที่สอง สตรอเบอรี่สีลูกกวาด เรื่องที่สาม พร่างพรายในสายหมอก และเรื่องที่สี่ วันวันพันธนาการหัวใจนะครับ ยังไงก็ไปหาซื้อมาฟังกันได้นะครับ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะมีละครวิทยุไว้ครอบครองนะครับ ตอนนี้เรานำมาวางจำหน่ายแล้วที่แอปพลิเคชัน เมฟ นะครับ คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน เมฟ นี้ได้ฟรีเลยนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และ Android รับฟังผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับ โดยตอนนี้เรามีจำหน่ายทั้งหมด สิบห้า เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกละครรักข้ามภพข้ามชาติที่มีกลิ่นอายของแดนภารตะ กลิ่นปาริชาติ เรื่องที่สอง ละครวิทยุแนวคอมเมดี้ดราม่าที่จะมาเรียกเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ฟัง เรือพ่วงอลเวง เรื่องที่สาม ละครวิทยุที่เป็นตำนานรักที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดี แม่นาคพระโขนง เรื่องที่สี่ ละครวิทยุแนวดราม่าเข้มข้น จากบทประพันธ์ของกรุงยอฉัตร เรื่องราวของสองพี่น้องฝาแฝด ไฟโชนแสง เรื่องที่ห้า ละครวิทยุแนวดราม่าเข้มข้น เรื่องราวของสองแม่ลูกแห่งวงการแฟชั่น จากบทประพันธ์ของเพนซิริ เพลิงมายา เรื่องที่หก ละครวิทยุแนวลึกลับ คำสาปอาฆาตแค้นของเขารอวันเป็นจริง วังดอกแก้ว เรื่องที่เจ็ด ละครวิทยุดีๆที่นอกจากจะมอบความสนุกแล้ว ยังมอบสาระให้กับคุณผู้ฟังอีกด้วย หลวงตามหาเสน่ห์ เรื่องที่แปดละครวิทยุแนวดราม่ารักกุ๊กกิ๊กเรื่องราวของนางร้ายแห่งวงการบันเทิงกับชายหนุ่มบ้านไร่ บ่วงรักนางร้าย เรื่องที่เก้าละครวิทยุแนวดราม่ารักสามเศร้า ฟังแล้วสะเทือนอารมณ์ร่วมหาทางออกไปกับสุดทางรักเรื่องที่สิบละครวิทยุแนวลึกลับสยองขวัญเรื่องราวของดินแดนที่ใครๆเรียกกันว่าปรางกู่ความรักความลับถูกซ่อนไว้ที่นั่นสายสิญจน์ดำ เรื่องที่สิบเอ็ดละครวิทยุแนว comedy รักกุ๊กกิ๊กที่มีฉากหลังเป็นคลองพระโขนงและมีศาลย่านาคเป็นที่พึ่ง รักนิรันดร์ฉันกับเธอเรื่องที่สิบสองละครวิทยุแนวดราม่ารักโรแมนติก เรื่องราวของปลัดเจตนาปลัดหนุ่มคนเก่งและหยางสาวน้อยในคราบหนุ่มน้อยกับเรื่องราวที่ต้องตามสืบในจังหวัดมหาสารคามที่มีทั้งสุขและทุกข์ผู้ดีอีสานเรื่องที่สิบสามละครวิทยุแนวลึกลับเรื่องราวของแฝดพี่ที่ตายตั้งแต่แรกเกิดแต่เติบโตมาพร้อมกับน้องสาวและยืมร่างกายของน้องสาวมาใช้งานในทางที่ผิด พูดเสน่หาเรื่องที่สิบสี่ละครวิทยุแนวดราม่าเรื่องราวของหญิงสาวแสนเก่งที่มีนามว่าการตีเก่งจนผู้ชายต้องยอมร้อยรักร้อยร้าวเรื่องที่สิบห้าละครวิทยุแนวดราม่าเข้มข้นเรื่องราวของหนุ่มใต้สุดโหดที่เข้าใจผิดลักพาตัวสาวที่ทำให้เขาแค้น แต่จะทำอย่างไรเมื่อสาวที่พาไปกลับกลายเป็นแฝดอีกคนที่ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องติดตามได้ในจำเลยหัวใจ ทั้งหมดสิบห้าเรื่องนะครับจากการแสดงของคณะเกศทิพย์ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
ละครวิทยุคณะเกศทิพย์มีวางจำหน่ายแล้วที่แอปพลิเคชัน เม็ด สามารถดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนี้ได้ฟรี ดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS หรือ Android คุณสามารถรับฟังผ่านทางมือถือหรือแท็บเล็ตเท่านั้น ละครวิทยุคณะเกศทิพย์ฟังเพลินทุกที่ เติมเต็มทุกอารมณ์
นั่นคือที่ดิบมาฝาก
อยู่ในช่วงหนังสือดีหยิบมาฝากนะครับวันนี้ เราหยิบนวนิยายผจญภัยอ่านสนุกมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วย นั่นก็คือนวนิยายเรื่องแม่โขงนะครับ ผู้เขียนปองพลอดิเรกสารนะครับ อยู่ในหมวดนิยายผจญภัยบูแอคชั่นนะครับ ในรูปแบบอีบุ๊กจากแอปพลิเคชัน เมฟ นะครับ ราคาเล่มละ สองร้อย บาท นวนิยายผจญภัยอิงประวัติศาสตร์ที่ผูกโยงร้อยเรื่องราวของการสืบค้นหาทหารอเมริกันที่สูญหายไปในสงครามเวียดนาม การตามล่าสมบัติของกษัตริย์โบราณแห่งราชอาณาจักรลาว เรื่องราวของชนเผ่าภูริในแผ่นดินลาว ซึ่งเล่าขานเป็นตำนานลี้ลับ อันไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆ การสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงเพื่อเชื่อมไทยลาว ทั้งทางเศรษฐกิจการค้าและวัฒนธรรม ตลอดจนขบวนการค้ายาเสพติดในสามเหลี่ยมทองคำ เรื่องเหล่านี้สอดร้อยเข้าด้วยกันโดยพญานาค งูยักษ์ในตำนานของชุมชนลุ่มน้ำโขง ซึ่งทำหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน และเป็นตัวสอดแทรกให้บังเกิดความตายลึกลับ อย่างน่าสะพรึงกลัวแก่บุคคลต่างๆ เป็นตัวเดินเรื่องคู่ขนานไปกับเดฟชอนนะครับ อดีตทหารอเมริกันผู้ผ่านสงครามเวียดนาม และปัจจุบันมาเป็นผู้จัดการโครงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง เชื่อมเมืองเชียงของบนฝั่งไทยกับบ้านห้วยทรายบนฝั่งลาว และคิมเบอร์รี่ เบเกอร์อาจารย์สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ สอนวิชามนุษยวิทยาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้สนใจศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับชนเผ่าภูริในลาว เรื่องแม่โขงจึงเป็นจินตนิยายที่ผสมผสานความจริงทางสังคมเข้ากับจินตนาการ ทำให้มีอรรถรสของงานวรรณกรรมผจญภัยในดินแดนลี้ลับ ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้อ่านจนพิมพ์ติดต่อกันถึง สิบสี่ ครั้งนะครับ และได้สร้างเป็นละครโทรทัศน์มาแล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะครับ
ไปจีจ้าเถอะ
อยู่ในช่วงไปกินกันเถอะนะครับ สูตรเด็ดโดนใจ อาหารไทยสี่ภาค ยังคงอยู่กันที่ภาคกลางนะครับ วันนี้มีสูตรการทำน้ำพริกกล้วยดิบมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ ไปกันที่ส่วนผสมเลยนะครับ หนึ่ง กล้วยดิบหกผล สอง กุ้งขาวห้าตัว สาม กุ้งแห้งหนึ่งหยิบมือ ประมาณสองช้อนโต๊ะ สี่ พริกขี้หนูสวนหนึ่งหยิบมือประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมล็ด ห้า กระเทียมสิบกลีบ หก น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ เจ็ด น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แปด น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ เก้า ผักสดสำหรับกินกับน้ำพริกเช่น แตงกวา มะเขือ ผักกาดขาว มากันที่วิธีการทำน้ำพริกกล้วยดิบนะครับ เริ่มจากการนำกุ้งขาวไปลวกให้สุก จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เตรียมกล้วยดิบนะครับ โดยนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กพอดีคำ เริ่มโขลกน้ำพริกนะครับ โดยโขลกกุ้งแห้งกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ ให้ละเอียดเข้ากัน จากนั้นก็ใส่เนื้อกุ้งลวกลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาและน้ำมะนาว คลุกให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยดิบลงไปและคลุกเคล้าให้กล้วยเข้ากับส่วนผสมทั้งหมด เพียงเท่านี้ก็จะได้แล้วนะครับกับน้ำพริกกล้วยดิบนะครับ เคล็ดลับการทำน้ำพริกกล้วยดิบนะครับ กล้วยเราต้องใช้กล้วยน้ำว้าดิบนะครับ โดยให้ซอยและแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ เทคนิคการทำให้ผิวกล้วยไม่ดำก็ให้บีบน้ำมะนาว ใส่น้ำที่แช่กล้วยนะครับ จะช่วยให้กล้วยเนี่ยไม่ดำ กุ้งขาวให้เลือกกุ้งที่สดๆนะครับ นำมาล้างให้สะอาด และลวกให้พอสุก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำนะครับ กระเทียมสำหรับนำมาทำน้ำพริกกล้วยดิบใช้กระเทียมไทย เนื่องจากกระเทียมไทยหอมนะครับ เหมาะสำหรับทำพวกน้ำพริกนะครับ พริกที่เหมาะสำหรับนำมาทำน้ำพริกนะครับ ควรจะใช้พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนเนี่ยมีรสเผ็ด เหมาะสำหรับทำน้ำพริกนะครับ น้ำตาลสำหรับทำน้ำพริกนะครับ ใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ เพราะว่าความหวานของน้ำตาลปี๊บนะครับ จะมีความหวานที่พอดี กุ้งแห้งก็เหมาะสำหรับนำมาทำน้ำพริกเช่นเดียวกัน กุ้งแห้งที่เหมาะสำหรับนำมาทำน้ำพริกก็คือกุ้งแห้งตัวใหญ่ กุ้งแห้งอย่างดีนะครับ ผักสดสำหรับนำมากินกับน้ำพริกกล้วยดิบนะครับ ให้นำผักไปแช่น้ำเย็นเพื่อให้ผักเนี่ยกรอบแล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เลิฟคุกกิ้ง ดอท คอม สำหรับวันนี้รายการเกศทิพย์บันเทิงก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ
คุณสามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้ที่เพจ Facebook ละครวิทยุคณะเกศทิพย์วงเล็บแฟนเพจ และที่เพจ Facebook เกศทิพย์บันเทิง
วันนี้รายการเกศทิพย์บันเทิงก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ